ซ้ายประตูเปิด
ขวาเคลียร์
หน้าประตูหนึ่งบาน
Reload
Stand by.
โหลด
พร้อม
พร้อม ขวาเซ็ต ขวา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 มือหน้าหน้ารถแท็กซี่
ดาวดาวดาว
Last man, last man.
พร้อม
Go.
ดาว
สวัสดี มิตรรัก สายทหารรับจ้างทุกท่านนะ วันนี้ เรามากับภารกิจกวาดล้างผู้ก่อการร้ายที่เข้าโจมตีบริเวณกลางเมืองนิวยอร์ก เบื้องต้นศัตรูได้ยึดบริเวณสถานีรถไฟใต้ดินเอาไว้ มีศัตรูมีราวประมาณ ยี่สิบถึงถึงสามสิบ คน เท่าที่สำนักงานจะแจ้งมานะ เราจะ insertion ตรงที่ overturned truck ข้างหลัง หลังรถบรรทุก เบื้องต้นคิดว่าน่าจะมีราวๆสิบ สิบ คนที่ กระจายอยู่รอบพื้นที่ เอ โอ ตรงนี้ เบื้องต้นเราจะเข้าไปเทียไปเข้าไปเคลียร์บริเวณอาคารตรงกลางบริเวณ เจ แปด กับ เอ่อ เจ แปด กับ ไอ แปด สองหลังนี้ หลังจากเคลียร์เสร็จเราจะออกมาทาง กลับมาทางเดิมแล้วมาบริเวณอยู่ตรงที่ จี หก แล้วเราจะเดินไปที่ลง subway ตรงบริเวณ เอ่อ เอฟ หก หลังจากนั้นเข้าเคลียร์ บริเวณพื้นที่ subway ให้หมด ภารกิจของเราวันนี้ก็คือ กวาดล้างพวกก่อการร้ายให้หมด วันนี้มีเท่านี้
รับทราบ
ทุกคนพร้อม
พร้อม
ลุยเลย
Stand by.
Moving เซตรัดแมน ไปไกลๆสองนาฬิกา
Last man set
อืม ลงเข้าไปในตัวอาคารละ
ซ้ายเหรอ
Contact ซ้าย
อ่าสองนาฬิกาสิบเอ็ดสิบเอ็ดวิ่งมาแล้ว
สี่แยกสี่แยกสิบสองนาฬิกา
Contact ซ้ายสองตัว
เดินไปเดินไปอย่าหยุดที่โล่ง
ขวาเซต
ไป
Move ตัดปืน ตัดปืน เซต
Moving รัดแมน
แตกฟรอนต์ เป็นโกดาว
ตัดปืน เซ็ต
เคลื่อนที่
Last man
แองโกดาว
เซ็ต
พร้อม
เคลื่อน go go
ทางเดินทางขวาเคลียร์
รับทราบ ทางขวาเคลียร์
ในอาคารในอาคาร
ทราบ
รับทราบ ซ้ายบันไดเคลียร์
บันไดซ้ายเคลียร์
ขวา standby
ทราบ ซ้ายถึงแล้ว
เคลื่อน
พร้อม
ได้ยินเสียงขวา
ทางขวาประตูเปิดไม่เคลียร์
ถ้าอยู่ในตึก ดาว
กูดคิว
ขวากำลังข้าม
หลังข้าม
เอ๊ะทำไมข้ามไม่ได้วะ
พร้อม
เสียงซ้ายเสียงซ้าย
Move and clear. Go.
ขวาเคลียร์
ซ้ายเคลียร์ เพิ่มคิว
มีรถ
ชั้นสองไม่เคลียร์
พร้อม
แมนพร้อม
มีประตูข้างหลัง
ขวาเคลียร์
ทางซ้ายเคลียร์
รูมเคลียร์
ตัดปืน กำลังเคลียร์ห้องเอ่อกำลังเคลียร์ทางออก
รับทราบ
Contact down
กูดคิว
ข้างนอกเคลียร์ ชั้นสองเคลียร์ละ
พร้อม
เคลื่อนที่ Move.
ดาว
Good kill. Confirm kill.
รถ
Stand by.
พร้อม
Go.
ซ้ายเคลียร์
ขวาเคลียร์
Moving
ขวามีประตูปิดเคลียร์ทางขวา
สับ ซ้ายประตูปิดหนึ่งบาน
รับทราบ
ซ้ายเคลียร์
Peek door and clear.
หมดครับ
ลาแมนเข้ามาแล้ว
บันไดเคลียร์
พร้อม
ครับเคลียร์
ด้านซ้ายมีประตู ซ้ายเคลียร์
พร้อม
เปิดเลย เป็นครัว เปิด เคลียร์
ทางไปทางขวา
มีทาง
สับ ขวาเคลียร์ ห้องขวาเคลียร์
ทางซ้ายไม่เคลียร์
ด้านนอกด้านนอก วิ่งหนีไปแล้ว
No vision
ระเบิดมือ เบิดออก น่าจะดาว
รับทราบ
โอเค regroup
ไปเช็คอะ
พร้อม
Stand by stand by ก่อน
ไม่ชัวร์นะ ไม่เห็นศพ
Hold position ก่อน
รับทราบ
ไป ไปต่อ
พร้อม
มาฝั่งนี้เนสเตอร์
หน้าประตูเปิด
รับทราบ
ทราบ
โอ้ดาว ดาวอีกหนึ่ง
Good kill. Move and clear. Go.
ฟ้าเคลียร์
ออกแนวป้องกันไปก่อน
Contact southeast southeast down
ครับ กำลังเช็คตำแหน่ง North West โอเค regroup regroup
Southeast เคลียร์ รับ ทราบ
North West เคลียร์ละ
พร้อม
ไป
มุมซ้ายเคลียร์
พร้อม ขวาเคลียร์
ซ้ายเคลียร์
ไป
เซต
ไปทางไหนต่อ
Last man
ทำเลยคุณโน้ต
เดี๋ยวเราขึ้นบันไดแล้วออกซ้ายครับเราจะลง subway
ไป
Last man
เคลื่อนที่เลย
Last man ขวาเคลียร์
ข้างหน้ายังเคลียร์อยู่ บันไดทางลง
สับ
เคลื่อนที่เร็ว
ทางลงสองทางซ้ายขวา
Hallway รับทราบ
ขวาเคลียร์
ซ้ายเคลียร์เคลื่อนที่ไปทางซ้าย
สับ
เซต
แมนผ่าน
ซ้ายรออยู่
ถึงละเคลื่อนที่ได้
ขวาห้องน้ำ
เคลียร์ห้องน้ำทางขวา
ทราบ
มีมีเงา มีเงาทางซ้าย ดาว
Good kill
กุดคิว
เข้าห้องน้ำนะ
พร้อม
กำลังเคลียร์ทางขวา
มีทางออกไปอีกทางหนึ่งห้องน้ำ
รับทราบ
โดนไหมน่ะ
ไม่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 
โอเค ไป
โอเคเราจะย้อนกลับไปมิสเตอร์ถอนตัวกลับไปสองคนกำลังถอนกลับไป
รับทราบปลอดภัย
พร้อมแล้ว
เคลื่อนที่
โก
เคลียร์ทางซ้าย
ทราบ
เคลื่อน
พร้อม
ซ้ายเคลียร์ มีทางไปต่อทางขวา
ทราบพร้อม
มูฟฟันเคลียร์
บันไดทางขวา
ซ้ายขวายาว
ปลอดภัยพร้อม
เคลื่อน
พร้อม
เดี๋ยวผมว่าจะต้องอาจจะวนกลับไปทางขวาอีกที่นึงเดี๋ยวเดี๋ยวสองสองของคนทางซ้าย
ขวาทางที่เราผ่านมา
standby ก่อนเดี๋ยวทางขวาผมกับคุณอลิสเตอร์จะเข้าไปเคลียร์ห้องหนึ่ง
อ่ะ
ทราบ
ไปสเตอร์
ทางนี้ใช่ไหม
เอ่อฝั่งนี้ฝั่งนี้ครับมิสเตอร์ฝั่งนี้
โอเค เราผ่านมาแล้วตรงเนี้ย
อ่ามันมีห้องหนึ่งที่เราผ่านยังไม่เคลียร์
ไป นำเลย
โอเคเราค่อยถอยตามไปคุณสุ
มุมซ้ายเคลียร์ห้องขวาห้องนี้ยังไม่เคลียร์ move ฟันเคลียร์
ไป
ห้องเคลียร์ออกสองออกสอง
ออกมาแล้ว
ปลอดภัย
ย้อนกลับไปเคลื่อนที่
หน้าประตู
โอเคเข้าห้องรถเข้าห้องรถไฟเลย
พร้อม
เคลื่อน
ตรงหน้าแผงหน้า
Contact front contact front
ดาว
Good kill.
ดูหน้าไว้ดูหน้าไว้
ดูหลัง
สุดทาง
สาม เคลียร์ทางซ้าย เคลื่อน
ดาว
โอ้ดาว
Good kill
ทางไปทางซ้าย
ทราบเคลื่อนที่ไปทางซ้าย
ซ้ายลึกซ้ายลึก
พร้อม
ประตูประตูซ้าย
รับทราบเคลียร์ประตูซ้าย
ตัดปืน พร้อม
Open and clear
No tap
ไปไป
ขวาเคลียร์
Room clear
พร้อม
Pick door and clear
พร้อม
ครับเคลียร์ เลย
ขวาเคลียร์
ซ้ายเคลียร์
ซ้ายเคลียร์ ย้อนกลับไปตรงนี้ทางตัน
สับ
เช็คกระสุน โรดี้
พร้อม
พร้อม
เคลื่อนที่
ตัดแมนพร้อม
เคลื่อน เคลียร์ทางซ้าย
สับสับ
ตัดปืนตัดปืน ขวามีบันไดทางขึ้นซ้ายเป็นทางตัน
รับทราบ
เคลียร์บันไดทางขวาทางขึ้น ไปทางขวาเคลียร์ ย้อนกลับไป มีทางหนึ่งที่เรายังไม่ได้เช็ค
รับทราบ Moving มีทางมาทางซ้าย
ทราบ เคลียร์ทางซ้าย
ห้องทางขวา เป็นฮอลเวย์ พร้อม
เคลื่อนที่
มุมหมอบทางซ้าย ซ้ายเคลียร์
เคลียร์
ทางซ้ายฮอลเวย์ปิดไว้ทางตัน
ทราบเคลื่อนที่ไปข้างหน้า
เสร็จ
Move
ขวาเคลียร์
คาดว่าศัตรูน่าจะอยู่ข้างนอก
ซัดแมน ซ้ายเคลียร์
รับทราบ
ไป
โอเคเคลื่อนที่ไปทางซ้ายไปหมด
Roger ห้องน้ำนี่เคลียร์
อ่ะ
ขวาบันไดทางขึ้น
ทางเดิมแล้วเนี่ย
โอเคเราจะขึ้นไปทางเดิม
ใช่เรากลับทางเดิม
ทางเดิมไปศัตรูน่าจะอยู่ข้างนอก
พร้อม
พร้อม
ไป เอา marksman หาตำแหน่งหามุมยิงหน่อย
อีกอาคารเช็คยังอ่ะ
เราอยู่ตรงนี้ได้ไม่นานละเราต้องรีบเข้าหากำแพงที่กำบังละ
มันมีกี่อาคาร
วางแนวป้องกันก่อน
มีแค่สองมีแค่สองอาคารครับ เราเคลียร์หมดแล้วตรงนั้น
มันต้องเช็ครอบ
ฝั่งนู้นนี่เราไม่ได้เช็คครับฝั่งซ้ายมือนู้น
โอเคเคลียร์ทางซ้ายคุณโน้ตนำเลย
ทาง south east อะ
รับทราบคุณโน้ตนำ มีเอเอ อย่างที่คุณโน้ตบอก South East ยังไม่ได้ยังไม่ได้เคลียร์
ใช่ทาง south east
คาดว่าศัตรูน่าจะอยู่บริเวณนั้นแหละ
รับทราบ
ไปเตรียมเคลื่อน
พร้อม
เราอยู่ได้ไม่นานละ โล่งเกิน
ๆไป
moving วางนั่งร้านไว้นะมันจะมีมือซุ่มยิงอยู่บริเวณนั่งร้าน
รับทราบ
นั่งร้านดูเคลียร์ Contact สิบสองนาฬิกา ทาง south east ในบ้าน
รับทราบ
ดาว
Good kill
แมงโก้ดาว
Good kill
หลังแท็กซี่ สี่แยก
Confirm ไหม
คอนเฟิร์ม
รับทราบ
เหลือหนึ่ง
อยู่ไหนตัวหนึ่ง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ขวา
อยู่ในบ้านหลังขวา
ที่ว่าหลังขวารับทราบ
ใช่ใช่ใช่
บ้านหลังขวาใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ระเบิด
กำลังเคลื่อนที่ไปทางขวา
ระเบิดออก
ครับครับครับ
ไม่ไม่ใช่อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
เผื่อมันออกมาทางขวาไงประตูขวานั่นมันไม่ได้มีประตูขวาอยู่ กูดคิว
เยี่ยม